สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับสาวซิ้มกินแซ่บกับน้องต้นกล้วยกินแซ่บอีกเด้อจ้า มื้อนี้สาวซิ้มสิพามากินยำหอยนะ
ยำปูม้าเอ้ย
ยำหอยนางรมจ้าพี่น้อง
ยำหอยยางรม ยางรม
แซ่บ ยำหอยนางรมตัวใหญ่ๆ
มั่งอะ
แอว หอยสิได้กินบ่นี่หอม โรยหน้าหอมแซ่บๆ
เทไปเลย เทไปเลยไม่ต้องโรย เทไปให้หมด
เอาไว้อันนี้นำเนาะบ่ต้องโรยหมดเนาะ
เลยหมด
มาจ้าพี่น้องมา ห่วยตกบ่นี่
อืม อืม
มากินละกินเลย หอยนางรม
แพงไหม แต่กินแต่ผักเลย
ผัก
ผัก
หลายๆงามๆผักเกษตรยอดอ่อนๆ
หาหอยบ่เจอแต่กินได้แต่ผักเลยเครื่องปรุง
นี่ เห็นบ่หอยตอนใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆแซ่บๆมาเด้อจ้า
อืม
หอยเนาะ หอม พอใจ
เปรี้ยวๆ อะไรอย่างเงี้ย ตักกินหมดเลย
แซ่บ
เลยปลาทูลง ไม่ใช่ปลาทู
เนื้อผักกระเฉดงามๆ หอยจ้อนใหญ่ๆ หอยเจียวกับกรอบ กินบ่
อืม
กรอบแห้งเนาะ หอมเจียว กรอบมาก หาได้ยังไง
อืม อืม ง่ายมากเลย
ยัง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า